ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการจัดตลาดสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพเพื่อประชาชน เพิ่มช่องทางการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาประหยัดนะคะให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงค่ะ นายณัชวันเอาภาสเตชะเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านไปตรวจเยี่ยมตลาดสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพเพื่อประชาชนค่ะซึ่งงานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะคะซึ่งในงานนี้มีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันสินค้าโอท็อปอาหารสดอาหารแปรรูปค่ะ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ค่าครองชีพโอ้โหเป็นปัญหาเลยนะคะปัญหาค่าครองชีพครัวเรือนมีแนวโน้มสูงขึ้นสืบเนื่องจากการปรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ไปส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในทุกระดับค่ะ ทางนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการได้จัดทำโครงการตลาดสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพเพื่อประชาชนโดยการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดจากผู้ผลิตผู้ประกอบการรายย่อยและเกษตรกรให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงค่ะ โดยดำเนินการจำหน่ายสินค้าบริเวณตลาดชุมชนหรือแหล่งชุมชนทั่วไปเพื่อจะได้เป็นทางเลือกให้กับประชาชนในการที่จะมาเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดบรรเทาภาระค่าครองชีพรวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกรผู้ผลิตรายกลางและรายย่อยกระตุ้นให้เกิดการผลิตการจ้างงานและการสร้างรายได้ให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นต่อไปค่ะ